จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะก็ใกล้จะถึงแล้วสำหรับหวยรัฐบาลที่จะได้ออกรางวัลนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนของเราในวันนี้โค้งสุดท้ายก็มาพร้อมกับการคำนวณเดินบนสูตรเก่าด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลงการคำนวณ โค้งสุดท้ายหลักหน่วยบนกับเดินบน สูตรเก่านะคะที่ผ่านมาแล้วในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมเรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าเลขเด่นของเรามีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะสำหรับหลักหน่วยบนแล้วก็เดินบนนะคะท่านผู้ชม2สูตรนะคะรวมกันในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับสลากกินแบ่งได้ออกรางวัลนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นทางเราก็ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้โค้งสุดท้ายหลักหน่วยบนขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะเอาหลัก10บนบวกหลัก10ครั้งที่2นะคะบวก1บวก2บวก2นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นสำหรับหลักหน่วยบนนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะ หลัก10บนนะคะเลข9 9บวก7นะคะ16 16บวก1 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ได้เลขเด่น1นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน811เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก811สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนนะคะเลข1 1บวก1ได้2 2บวก1นะคะได้3ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2ได้5 5บวก2นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997 สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข5และเลข7ผลออก3ตัวบน997เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก997เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนเลข9 9บวก3 12 12บวก1 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2ได้5 5บวก2นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข5และเลข7ผลออก3ตัวบน083เพราะฉะนั้นสำหรับหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก083สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บนนะคะเลข8 8บวก2ได้10 10บวก1 11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก2นะคะได้3 3บวก2ได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก893สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน893เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก893เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนเลข9 9บวก9 18 18บวก1นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2นะคะได้11ได้เลข1 1บวก2นะคะได้3สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข1และเลข3ผลออก3ตัวบน051เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก051เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนเลข5 5บวก6 11 11บวก1นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2นะคะได้4 4บวก2นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก404สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข4และเลข6ผลออก3ตัวบน404นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะเลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก404นะคะสำหรับเลขเด่นตัวเลข4หลักหน่วยบนในงวดนี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ คืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายหลักหน่วยบน ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับสูตร แนวทางเดินบนในสูตรคำนวณเก่าของเรานะคะ ที่เดินผ่านมาในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ เรามาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับ 2 สูตรของเรานะคะ มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลัก10บนนะคะเลข0 0บวก9นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10 10ได้เลข0นะคะท่านผู้ชม0บวก2นะคะได้2 2บวก2นะคะได้4สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมนี่คือเลขเด่นหลักหน่วยบนสำหรับการคำนวณสูตรโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมเลข2เลข0นะคะเลข0เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมเลข0เลข2และเลข4นะคะสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรามา รับการคำนวณเดินบนในสูตรเก่าของเรานะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นสูตรคำนวณเก่านะคะที่เดินผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างจ้ะสำหรับเดินบนนะคะท่านผู้ชมแนวทางเก่าของเรานะคะขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลัก10ล่างบวก2บวก1นะคะในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้นะคะเลข7เลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นเดินบนนะคะคำนวณได้เลข7เลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ404เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก404นะคะคืองวดวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2563นะคะทางเราขอทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม5คูณ2ได้10 10บวก4 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข 4 เลข 6 และเลข 7 นะคะท่านผู้ชมเลข 4 เลข 6 และเลข 7 นะคะนี่คือเลขเด่นเดินบนในงวดวันที่ 16 นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับ2สูตรนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทาง หลักหน่วยบนโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข0เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมแล้วแนวทางเก่าของเราเดินบนนะคะทางเราคำนวณได้นะคะเลข4เลข6และเลข7นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับ2สูตรของเรานะคะก็ตัวเลขชนของเราเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนก็มีตัวเลข4เดินบนของเราสูตรแนวทางเก่าก็มีตัวเลข4นะคะท่านผู้ชมสรุปนะคะสูตรใหม่หลักหน่วยบนกับสูตรเก่าเดินบนของเรานะคะมีตัวเลขเด่นนะคะ4 6 7 0และ2นะคะท่านผู้ชมตัวชนของเรานะคะเดินบนกับ ตัวเลขเด่นหลักหน่วยบนแนวทางใหม่นะคะก็ชนกันนะคะไม่ทราบว่าตัวเลขชนหลักหน่วยบนจะมาหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะนี่คือเป็นเพียงแนวทางนะคะในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะสวัสดีค่ะ